ค่ะ
วันนี้มาพามาเยี่ยมนาข้างๆเพิ่นนะคะมาชมเพิ่นเลี้ยงหมูเนาะแล้วก็ปลูกผักไว้แล้วก็มาชมบริเวณรอบๆนานะคะสวนข้างๆกันนะคะ นี่ค่ะก็เป็นบริเวณ อันนี้เป็นสวนเจ้าของเนาะนี่ ข้างๆสวน เป็นนาข้างๆกันนะคะ เพิ่นก็ปลูก ต้นบวบต้นกล้วย เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งข้างในนะคะ ต้นผักกระเดาในหลายมากเลยค่ะ สวนกล้วยอ่ะน้องทับทิมวิ่งละ นะคะ สวนไผ่ ที่พาไปเบิ่งเมื่อกี้ค่ะ เพิ่นร้านขายของเนาะร้านขายของเพิ่น ไปบอกเพิ่นและละมาจะมาเบิ่ง สวนเพิ่นไปเบิ่งนาเพิ่น หมู หมูจ๋า เพิ่นเลี้ยงหมูกี่หมู หมูบ้านไว้หนึ่งสอง หันหน้ามาหน่อยสิคะ ไก่กับฮ้อง เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็นอนเนาะ สบายใจเฉิบเลย หมูแม่สี่โต นะคะเป็นหมูป่านะคะ เขี้ยวหมูป่าเห็นบ่คะ ไก่ ค่ะ ต้นไผ่ หอมไผ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อีก ต้นข่าต้นกล้วย มะนาว ร่มเลื่อนลื่นดีมากค่ะไก่เพิ่นเลี้ยงแบบปล่อยค่ะ เนาะ เพิ่นวางระบบท่อน้ำเนาะ ไก่ ข่าตะไคร้ มะละกอค่ะ มีหมดเลย ค่ะผลไม้ก็นี่ค่ะ หล่นถิ่มไว้ โหระพานะคะ ยัง มาเบิ่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นเพิ่นก็จะปลูกมันแก้วไว้ เป็นเครือมันแก้วนะคะ มันแก้ว เบิ่งระบบท่อน้ำค่ะ ไก่ นาข้าว นาข้าวนะคะ ต้นมะพร้าวเยอะแยะเลยค่ะ ก็จะเป็นบริเวณ สระเพิ่นก็เลี้ยงปลาไว้ด้วยค่ะ ทุกคน นะคะ เลี้ยงปลา สระปลา ปลาลงฟุดๆๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งปลาเพิ่น ดอกอัญชันค่ะ ค่ะเป็นไข่หอยเชอรี่ค่ะ ไข่หอยเชอรี่เนาะ ก็จะเป็นบริเวณรอบสระเพิ่น เพิ่นก็ปลูกต้นไผ่ไว้เยอะต้นมะพร้าวค่ะ เป็นนาเพิ่นสวยงามเนาะ นาเขาน้ำอุดมสมบูรณ์เลยค่ะ บริเวณข้างๆก็จะเป็นนาเจ้าของนะคะ ไร่นาตัวเอง อีกฝั่งของสระเพิ่นเนาะ นี่จอมปลวกนะคะ ผู้ใดเคยเห็นจอมปลวกบ่ จอมปลวกนะคะ ต้นยูคาเต็มเลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นบ่ค่ะ จอมปลวก บริเวณรอบสระค่ะ ต้นผักกระเฉดผักกระเดาร่มเย็นพัดแบบสบายเลยค่ะ ต้นผักกระเดาหลาย
นี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูค่ะ
ที่เข้ามาดูค่ะ
แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้านะคะ และโอเค ขับรถออกมาข้างๆทางเพิ่นก็จะปลูกหญ้าหวานไว้เด้อค่ะ เอาไว้ให้ตั๊กแตนกับให้หมูค่ะ ปิดคลิปแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวจะมาพามาเบิ่งใหม่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังต่อ จบคลิปจ้า